สวัสดีครับ วันนี้พามาดูลูกปลาครับ ที่เพาะเองทั้งหมดนะครับ อยู่ที่นนทบุรีครับ ก็คือทั้งหมดนี้คือเพาะเองทั้งหมดนะครับ เป็นลูกปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟจักรพรรดิครับ แล้วก็ปลาทอง นี่ครับ เยอะอย่างนี้เลย นี่ครับ ไซส์ใหญ่ก็คือรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวมันใหญ่ มีสองตัวที่ใหญ่สุด นะครับ ก็จะคัดปลากับเพชรบูรณ์นะครับ จากปลาคาร์ฟจักรพรรดิไปเลี้ยงที่นู่น เดี๋ยวพามาดูลูกปลาทองนะครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่ง แต่จะโตช้าหน่อยครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำสักครั้งเลย อันนี้จะเป็นหอยักษ์กับเอ่อริวกินนะครับ แต่ชุดนี้จะโตช้าคือไม่ได้กินไรแดงครับ แต่โตช้ามาก แล้วมันก็น่าจะหลายตัวด้วยเยอะด้วย ครับก็เลี้ยงแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาปลาครับ จะมีสวยๆ น่าจะมีสวยๆอยู่ครับ พอได้อยู่ ครับปลาทอง นะครับปลาทองก็อันนี้ก็เพาะเองรุ่นลูกเขา นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ปลาคาร์ฟจักรพรรดิกันนี่ ให้ดูหน้าตากันเป็นยังไงบ้าง
มันไม่โดดเลยเลย มันยังไม่โดดเลย
ก็ไม่โดดหรอก โดดก็ตักออก
ตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านที่เพชรบูรณ์
นี่ลูก ลูกเพาะเหรอ สวยอะเนี่ย พาหลวง
นี่นะครับปลาคราฟจักรพรรดิที่เพาะเองนะครับ ก็จะเป็นสีส้มกับส้มดำซะส่วนมากครับ ก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ยังเหลือเยอะ อันนี้เป็นปลาทองกับปลาคาร์ฟหางสั้นครับ แต่มันโตไม่เท่ากันนะครับมันก็มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ ปลามันเยอะครับเลี้ยงรวมกันแล้วอ่างมันเล็กมันก็เลยโตแบบช้าครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับลูกปลาทองครับ แต่ปลาทองที่เป็นแบบแบบแกนๆแล้วนะครับก็คือเขาไม่โตแล้ว โตสุดก็จะแค่นี้ นี่ครับโตสุดเพราะว่าสังเกตยังไงก็คือว่าหางเขายาวแล้วครับ นะครับหางเขายาวมากแล้ว แต่ตัวนี้ซื้อมานะครับมันซื้อมาตัวละสิบบาทแต่ว่าซื้อมาตอนเล็กครับลองมาเลี้ยงรวมดูแต่เขาโตครับ เขาโต นะครับไม่ซื้อมาตัวสิบบาท ลองซื้อมาเพาะเลี้ยงดูครับว่ามันจะโตไหม แต่ที่ลูกปลาที่ผมเพาะก็คือ เนี่ยครับไม่ค่อยโตนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับอัดออกซิเจนมาจากนนทบุรีนะครับ มาถึงเพชรบูรณ์ก็สี่ชั่วโมงครับ สภาพถุงก็ยัง ตึงๆนะครับใช้ได้ ครับ ก็ถ้ามาถึงก็แช่น้ำไว้ครับแช่น้ำไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับก็ลงบ่อได้เลย นี่ครับ เฝ้าเฝ้า ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ นี่ครับเอาลงบ่อเรียบร้อยแล้ว น้ำก็จะประมาณได้ประมาณนี้นะครับมันไม่มีกอง